Job Selection ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นการเลือกใช้ job งานของเรานะคะ หรือว่าไฟล์งานของเรานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ Job Detail ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นการเปลี่ยนชื่อไฟล์งานหรือว่า job งานของเราค่ะ ถัดมาค่ะ เราสังเกตเครื่องหมายดอกจันด้านหน้าชื่อ job งานนะคะ หากมีเครื่องหมายดอกจันนะคะ อยู่ด้านหน้าแบบนี้นะคะ ก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนึ่งนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะหนึ่งจะสาธิตการเลือก job งาน สร้างชื่อ job และการลบ job งานที่เราไม่ใช้แล้วค่ะ แล้วกล้องที่นำมาสาธิตในวันนี้นะคะ ก็คือกล้อง TOTAL Station ยี่ห้อ Topcon รุ่น จี ที เอส หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง มือ สอง ค่ะ ค่ะและสำหรับขั้นตอนการเลือก job งานนะคะ จะมีอะไรบ้างนะคะ เราไปรับชมกันในคลิปเลยค่ะค่ะหลังจากที่เราเซตค่าตัวกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ จะไปทำการเลือก job งานของเรากันนะคะ เมื่อเราอยู่ในหน้าหลักแล้วนะคะ ให้เราค่ะกดที่ปุ่ม อี เอส ซี ค่ะ จากนั้นนะคะให้เลือกที่ Data เอฟ สาม ค่ะ แล้วเลือกเข้าที่ Job ค่ะ กด Enter เข้ามาค่ะ ค่ะเมื่อเข้ามานะคะ Job Selection ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นการเลือกใช้ Job งานของเรานะคะ หรือว่าไฟล์งานของเรานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ Job Detail ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นการเปลี่ยนชื่อไฟล์งานหรือว่า Job งานของเราค่ะ ถัดมาค่ะ Job Deletion นะคะ ก็จะเป็นการลบ job งานนะคะ หรือว่าลบไฟล์งานที่เราไม่ได้ใช้งานแล้วนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูกันที่ Job Selection ก่อนนะคะ กด Enter เข้ามาค่ะ ค่ะที่ Job Selection นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น Job ที่ หนึ่ง อยู่นะคะ ให้เรานะคะกดที่ List เอฟ หนึ่ง ค่ะ ค่ะเมื่อกดเข้ามานะคะ ให้เราสังเกตดูด้านหลังชื่อ Job งานของเรานะคะ หากมีตัวเลขนะคะตั้งแต่ หนึ่ง ขึ้นไปนะคะ แสดงว่านะคะ job งานนั้นนะคะมีการใช้ในการเก็บข้อมูลไปแล้วนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ job งานที่หนึ่งนะคะ จะมีการเก็บข้อมูลไปแล้วนะคะ สอง จุดนั่นเองค่ะ ส่วน job งานที่สองนะคะยังเป็นศูนย์นะคะ แสดงว่านะคะเป็น job งานที่ว่างนะคะ ยังไม่มีการใช้งานหรือว่าในการเก็บข้อมูลนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะเลือกมาสักหนึ่ง job งานนะคะ เราจะเลือกเป็น job งานที่สองค่ะ กด Enter ค่ะ ค่ะตรง Job Selection นะคะ ก็จะเป็น job งานที่สองนะคะ ต่อมาค่ะที่ Call Search Job ตรงนี้นะคะ จะเป็น job งานนะคะที่เรานะคะสามารถนำข้อมูลนะคะ ไปใช้กับ job งานที่สองได้ค่ะ เมื่อกด list เข้ามานะคะ จะเป็น job งานนะคะที่มีการเก็บข้อมูลไว้แล้วนั่นเองนะคะ เราก็สามารถนะคะนำข้อมูลตรงนี้นะคะ ไปใช้กับ job งานที่สองของเราได้ค่ะ ค่ะ เมื่อเลือก job งานของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กด อี เอส ซี ออกมาค่ะ เดี๋ยวเรานะคะไปดูกันที่ Job Detail บ้างค่ะ กด Enter เข้ามาค่ะสำหรับ Job Detail นะคะ ก็คือการเปลี่ยนชื่อ Job งานนั่นเองนะคะ หรือว่าไฟล์งานของเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะทำการเปลี่ยนชื่อ Job ที่ สอง ของเรากันค่ะ ค่ะแล้วถ้าหากเราต้องการเปลี่ยนตัวเลขเป็นตัวอักษรนะคะ ให้กดที่ปุ่ม Shift ค่ะ ถ้าเราทำการเปลี่ยนชื่อ job งานของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นค่ะก็กดโอเคที่ เอฟ สี่ ค่ะ ค่ะเมื่อเรากดที่ อี เอส ซี นะคะ job งานที่เราเลือกไว้นะคะ จาก job ที่สองนะคะ ก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็น n underscore a นะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันที่ job deletion บ้างค่ะ ใช้ลูกศรเลื่อนลงมาค่ะ กด enter ค่ะ ค่ะสำหรับ job deletion นะคะ ก็คือการลบไฟล์งานที่เราไม่ได้ใช้แล้วนั่นเองนะคะสำหรับ job งานหรือว่าไฟล์งานไหนนะคะ ที่เราสามารถจะลบได้นะคะ ให้เราสังเกตเครื่องหมายดอกจันด้านหน้าชื่อ job งานนะคะ หากมีเครื่องหมายดอกจันนะคะ อยู่ด้านหน้าแบบนี้นะคะ เราจะไม่สามารถทำการลบข้อมูลตรงนี้ได้นะคะ เราต้องทำการดาวน์โหลดข้อมูลนะคะ ออกจากตัวเครื่องก่อนนะคะ ตัวเครื่องหมายดอกจันตรงนี้ถึงจะหายไปค่ะ แล้วเราถึงจะทำการลบข้อมูลของ job งานตัวนี้ได้ค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ เขาจะป้องกันนะคะ เวลาที่เราเผลอไปกดลบนั่นเองค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นวิธีการเลือก job งานนะคะ สร้างชื่อไฟล์งานและการลบ job งานของเรานั่นเองค่ะ ค่ะและสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องสำรวจตัวที่ หนึ่ง สาธิตไปนะคะ หรือจะเป็นกล้องสำรวจรุ่นอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือ หนึ่ง หรือมือ สอง นะคะ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ accessory อื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้ค่ะ ที่โชว์รูม พีนัมเบอร์วัน นะคะ จะตั้งอยู่ที่ซอยขจรสุขนะคะตำบลแพรกษาค่ะอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะคะ หากไม่สะดวกเข้ามาที่สาขานะคะ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมสินค้าและสั่งซื้อทางเพจออนไลน์ได้ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง หก แปด สี่ สี่ หรือจะ add ไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ ค่ะและสำหรับคลิปหน้านะคะหนึ่งจะมาสาธิตโปรแกรมอะไรนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไปพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ